Bounce.
สวัสดีครับ เจอ Off and Freeday นี่เจ้าของรถ ชื่อน้องอะไรเนี่ย
สวัสดีครับชื่อชื่อต๊อบครับ
ต๊อก
ต๊อบต๊อบ
ต๊อบ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ต่อเต่า คันนี้เป็นแว้นเลยแว้นจ่าเลย
ใช่พี่ส่งแหวน
ส่งคีนไม่ได้นะเดี๋ยวโดนตีปากแตกนะ
<laughs> ผมไม่มีอะไรมากพี่
เฮ้ยคันนี้เป็นคาบู
ใช่พี่ตัวคาบูครับ
จะเป็นสติกเกอร์ไอ
ใช่พี่ติดสติกเกอร์ไอครับ
หลอกคู่ต่อสู้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่พี่ใช่ตอนนี้รถโมก
มาเป็นที่ชุดล้อเลยดีกว่า
ได้พี่
ล้อเป็น
หล่อข้องฟอคอนพี่
ฟอร์คอน
ใช่ครับ
เฮ้ยหนึ่งจุดสองมาเนี่ย
ใช่พี่หนึ่งอยู่ซ่องครับ
เออเล็กมากเลยยางอือหือเป็นไง
อย่างน่าจะเป็น สี่เก้าเอ้ยสี่ห้าทับเก้าสิบพี่
มันเล็กกว่าจักรยานอีกนะยางอ่ะใช่ไหม
ใช่ชอบเล็กๆครับ
เออ ยางเข้าโค้งดีไหมเนี่ยดอกโลนๆเนี่ย <laughs>
อย่างน้ำมันก็ได้ใช้ครับรอน้ำมันก็จะรออย่างเดียวเลย
เฮ้ยอะอะไรนะอะไรนะต๊อปว่าใหม่ดิ
อย่างน้ำมันก็ได้ใช้ครับมันรออย่างเดียวครับ
วิ่งล้อเดียวล้อหลังเนี่ย
ใช่พี่รอน้ำมีปัญหาอยู่ครับ ไม่ค่อยติดพื้น
มันสุดจัดอ่ะคันนี้ เป็นเอ้ยชุดไอ้ชุด อันนี้ไม่ใช่ของตัวมันแล้วนี่
ไม่ใช่ครับเป็น
เออ
ห้องร้อยสิบครับพี่ดุมห้องร้อยสิบ
อืม
จาน ปั๊ม
เอ้ยแล้วโชคอ่ะ
โชว์ก็เป็นห้องร้อยสิบเหมือนกันพี่
ยกชุดน้ำเลยอ้าวทำไมถึงใช้ร้อยสิบ
อ่าใช่ครับพี่
มันต้องมีเหตุผลดิหรือว่าเรามีทรัพยากรอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับพี่
ประหยัด
มันมันมีอะไรของมันพี่ผมเลย
อืม
จับใส่ไปก่อนไงพี่
สบายเลย
ใช่ครับพี่
จานแท้แน่นอนนะเนี่ยจานแท้จาน
จาน จานไม่เทพี่
อ้าวไม่แท้หรอ
ใช่ครับ
ผมยังอาจารย์แท้เลย
ซื้อซื้อต่อมาอีกทีครับ
เฮ้ยแท้พี่ว่าแท้นะ
เอาไปเจาะพี่
จานแท้ใช่ไหมล่ะ
ไม่แน่ใจครับเพราะว่าผมซื้อมาก็มาเจาะมาอย่างนี้เลยพี่
ซื้อมาไปเท่าไหร่
ผมซื้อไปสามร้อยบาทพี่
มือหนึ่ง
ใช่ครับ
เฮ้ยงั้นก็ไม่งั้นก็น่าจะเทียมเนาะ
ไม่ไม่ใช่ครับน่าจะไม่แท้ถ้าแท้แพงกว่านี้พี่
เออเฮ้ย เออ
ใช่
แสดงว่าตาไม่ดีแล้วเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรมากเลย
อืม ข้างบนไม่ได้ตัดโชคนะ
ไม่ได้ตัดครับพี่โหลดใช้
เพราะว่าใช้ เฮ้ยใครปาดเนี่ยถามหน่อย
ปาดเองพี่
เอาตับปาดเองเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ ยัดยัดยัดเข้าไปเลย
ขนาดนี้เลยเหรอ
โบ้เลย
เออเฮ้ยแต่แต่ยังไงล้อหน้าเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วนี่
ใช่พี่มันไม่ได้ใช้ครับมันไม่ได้ใช้พี่ไม่ได้ใช้เลย
ลอยลอยอย่างเดียวไม่มีใครมองกันเนาะ สายยางเราบอกไปแล้วเนาะ
ใช่ครับพี่บอกไปแล้ว
แต่แต่เล็กมากเลยนะ มาชุดบนนี่นี่นี่ดูนี่นี่
ชุดบนก็
อื
<laughs>
ม
ชุดบนก็ไม่มีอะไรมากพี่ เดิมเดิมหมดเลย
ก็มีประกับอันหนึ่ง
ใช่ใช่ครับประกับทดไม่แน่ใจพี่
ประกับของอะไร โดมิน
ทางช้างก็ซื้อมาให้ครับ
สวิต อ่าประกับสวิตนะครับ
แนะนำมั้งพี่
อืมนี่ยี่ห้ออยู่นี่
อ๋อน่าใช่ ไม่มีอะไรเลย รถทำเป็นทรง
อืม
แว้นอย่างเดียวครับ
เฮ้ยไม่ฟ้าด้วย
ใช่พี่
ไม่เดิมกับไม่เดิมรถมาเลยป่ะ
อ่าเนี่ยซื้อมาก็มามาอย่างนี้เลยพี่
เฮ้ยแต่เราได้รถมาสภาพเป็นอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่พี่
ก็คือเดิมๆนี่แหละ
สภาพ
หรือว่ายำวันนี้
ย่ำกว่านี้พี่
ยำวันนี้
จุดซี่ก็ไม่ครบ
ได้มาเท่าไหร่อยากรู้
รถอะ
อ่า
รถแลกมาอีกทีพี่
เอาแลกมาอีกทีนะ
ใช้เอาเลยร้อยยี่ห้าอาร์ไปแลกตัวนี้มาพี่คันนี้มาใช่ครับ
อืม
เดิม
เฮ้ยคัดมือด้วย
ใช่พี่ครับมือครับ
เออ เรามาทำเอง
ช่างทำไหมครับ
เดิมๆก็คือไม่ได้คัดมือใช่ไหม
ใช่พี่ใช้แต่ว่าคัดมันอันเก่าไม่ดีพี่ ช่างก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย
อืม ปั๊มเดิมเดิมนะครับข้างบน
เดิมเลยพี่
อาจมีร่องนิดๆตาม
ใช่น็อตยังสนิมเลยเนี่ย
อ่า ผมว่าน้ำมันเบรกน่าจะกัดนะเออ
<laughs> ใช่ใช่
มาชุดหลังนะ
จุดล่างก็เอาอะไรก่อนพี่โชคเลยนะ
โชคดีว่า
โชคเป็นแกสซี่พี่
โชคนี้น่าจะไฮไลท์สุดอะ
ใช่ผมว่าทางคันนี้มีแต่โชคที่ดีแล้วมั้งเนี่ย
เด่นเลยอะ แต่บ้าดีหมดเลย อยู่ที่งบเนาะ
ใช่พี่
อ่า
แกสซี่แท้พี่
ถึงสามร้อยไหมเนี่ยเฮ้ยมันต้องสามร้อยดิ
ใช่ครับซุ่งสามร้อยใช่ครับ
สามร้อยเป๊ะเลย กดลองเออลองกดให้ผมดูเลย
ได้ได้นี่ปรับไว้พอดีพอดี
เราหนักเท่าไหร่ท็อปหนักเท่าไหร่
ผมหนักเก้าสิบครับ
เก้าสิบ เออซับซับดีซับดี
ใช่ครับ
โชคนี้ได้มาใหม่เลยป่ะ
มือหนึ่งพี่ซื้อมือหนึ่งมาเลยครับ
กับราคา
สามพันหก
สาม
ห้าสิบครับ
สามพันหกห้าสิบนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นถ้ามีซับกระป๋องซับก็ยาวไป
ไทยแพงกว่าพี่ เราล่าง
ปรับได้จริงนะครับตัวนี้
ปรับปรับได้จริงพี่
อ่า
ปรับได้จริงครับ
เออเฮ้ยจริงจริงต๊อบบอกว่าใช้แต่ล้อหลัง
ใช่พี่
ดูยางเต็มเลยเนี่ย
ใช่แกผมจะเป็นแต่ละ
เออ
ขนาดยางก็เท่ากับข้างหน้าพี่ใช่ครับสี่ห้าเก้าสิบ
เฮ้ยเปลี่ยนพร้อมกันป่ะ
ไม่ไม่พอกับข้างหน้าข้างล่างนี่ใช้อาทิตย์ละเส้นเลย
จริงป่ะอ๋อทีละเส้นเลย
ใช่ครับ ไม่
ข้างหน้าเราล้นปล่อยมันผมไม่ค่อยได้ลงพื้นอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เลยพี่มันไม่ได้ลงพื้นอยู่แล้ว
โอ้อยากเห็นขี้จังเลยอะ อาร์มเป็นของแจ็ค
แจ็คอำนาจเจริญไหมพี่
อืมเฮ้ยผมเพิ่งเห็นอาร์มแบรนด์นี้นะแต่ก็คงมีมานานแล้วแหละผมอาจจะไม่รู้
ใช่ ใช่พี่
มากับรถเลยหรือว่าอะไร
ซื้อไม้พีครับ
นี่โอ้โหระยะระยะย่นระยะยืดเขาเยอะเลยนะ เออ
ใช่
กับราคา
พันซ่องครับ
พันสองราคาก็จับต้องได้เนาะ
ใช่พี่ไม่แพงมาก
อ่า ไม่แพงมาก โอ้ดูนี่ดูสเตอร์ไฮไลท์เลยอะ ดูดิ
สเตอร์คนขับเก้าสิบโล
โอ้ แล้ว ต้นได้ไหมเนี่ย
มันก็ ถ้าน้ำหนักผมมันก็อืดๆหน่อยพี่
อืดแต่ปลายปลาย
แต่ปลายก็ขึ้นเรื่อยๆใช่ใช่ครับ
ไม่ต้องคุยเลย ดุมหลังไป
ข้องเว็บร้อยพี่เว็บร้อยเทเอาไปกึ่งครับ
ไปกึ่งด้านอ่ะเนาะ
ใช่พี่กึ่งล็อกสเตอร์กับกึ่งด้าน โซ่ก็เป็นข้อง อาร์ เค สี่หนึ่งห้าทองล้วนครับ
เฮ้ย มันไม่มีปิ้นจับโซ่เหรอ
ไม่มีครับนะผมใช้นั่นแหละจับเลย
แล้วมันจะอยู่เหรออยู่ไหม
อยู่พี่อยู่ครับอยู่
โอ้โหดูดิ
ข้องจริงไง
เออนี่นี่นี่ดูดูดู
นั่นนะครับ
นี่
ข้องจริงครับข้องจริง
<laughs> เจ๋งว่ะ
<laughs> ใช้มานานเลยด้วยไม่หลุดครับใช่ครับ
เหรอเออ ไอไอตัวไอตัวปิ้นล็อกโซ่มันราคาเท่าไหร่
ไม่แน่ใจพี่ ใช่แต่มันเคยมีแต่มันมันอยู่ที่บ้านก็ผมหรือขี้เกียจขนห้าก็เลยเอานี่ใส่เลย
อืม เฮ้ยแต่อันตรายนะเนี่ย
ตอนแรกใช้นวดกุ้งหลัด
ไอหนวดกุ้งพลาสติกอะนะไอเทเบิลไทอะ
นั่นแหละ อ่านั่นนะครับใช่ครับ
อยู่อยู่ปะ
มันไม่ไม่อยู่เอ้ยมันถ้าถ้าใส่เนี่ยมันก็อยู่แต่ถ้านานๆมันจะเปาะไอ้เว้ยใช่มันก็ขาด
อืม โอ้แจ๋วไหม
ใช่
แจ๋วในทางที่ผิดนะ
ไม่แนะนำครับ
เออลองเออลองลองไปลองไปหาดู
ใช่ โอเคพี่
หรือว่ามีส่วนกับน้ำหรือว่ามันมีส่วนเกี่ยวกับน้ำหนักบ้าไปแล้ว
ใช่
คันนี้ขาตั้งคู่ไม่มีนะ
ไม่มีพี่ทอดหมดเลย ไม่ชอบ
อืมไฮไลท์เลยคันนี้สุดจัดเลยตั้งแต่รีวิวมาชอบ
ใช่ แต่ก็มีมีแค่เบาะพี่
อ่า เบาะ
เบาะ
เสก
ใช่ข้อง
อันนี้ซื้อยกใบเลยหรือว่าเป็นแค่ผ้า
ยกใบพี่ ของพี่หลุดอะไรแต่ง
รุดอะไรแต่งเฮ้ยแถว
ใช่ครับอูทองครับพี่
อู่ทองเนาะ
ใช่ครับเบาะเซอูทอง
ราคาเท่าไหร่ยกบอก
ผมซื้อมาหกร้อยครับ
เฮ้ยไม่แพงนะ
ของเทียมไม่ไม่ใช่ของแท้
อืมเฮ้ยก็ได้อยู่แหละสวยอยู่
ใช่ หมดไม่มีเลยมั้ง
มีกล้องป่ะ
กล้องมีครับมี
นี่
กล้องเดิมเดิมเลยพี่
แมปป่ะ
มันเป็นตัวคาบูพี่ เป็นตัวคาบูกล้องตัวเอสครับ
อื
เครื่องเครื่องร้อยพาเอ็ดพี่
ม ครับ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 
ใช่
<coughs> มาที่สเต็ปเครื่องกันละ
สเต็ปสเต็ปเครื่องเป็นหกหกชักห้าพี่
หกหกชักห้า
ใช่ครับ
ก็ใหญ่กว่าเดิม ก็ถือว่าเยอะอยู่
ใช่พี่ ทำไว้ขี่เล่น งบไม่เยอะพี่
ชักห้านี้เป็นของ
การเว็บร้อยอะพี่
การเวฟร้อยเนาะ
อ่าได้ใช่ครับ
อ๋อเวฟร้อย
ใช่ใช่การเว็บร้อย เป็นไม่ใช่ชักท่าวอนชักสลักครับพี่
อ๋อเป็นชักสลักนะคาบูของอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ขบูเอ็นโปพี่
เป็นโปรแท้ป่ะแท้ป่ะ
ขวานปากแทครับ
สเต็ปนี้ก็ต้องมีแคมอยู่แล้วเนาะ
มีพี่ แถมเป็นข้องทางข้องพี่เอกเลยครับ ช่างเอกซอยเจ็ดอ่ะ ใช่พี่
อ๋อเคยได้ยินอยู่เคยได้ยินอยู่
นั่นแหละครับ
แจ๋วเลย ชุดสี
ชุดซี่นี่
ทำสีเองป่ะ
ใช่ผมพ้นเองเลยพี่
พ่นเองก็คือชุดสีเก่าอะแหละที่ว่ามาไม่ครบอ่ะ
อ่านั่นแหละอ่านั่นแหละใช่ ผมก็มาขัดรีบเลยเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แต่ว่ารถเราแรงอยู่แล้วคงเขามองไม่ทันหรอกเนาะ
ใช่พี่ใช่
นี่คันเกียร์
ใช่ครับแล้วก็มีเจาะรูระบาย ในเครื่อง ตามตัวแค่นั้นครับ
เฮ้ยมันมันต้องเจาะระบายอย่างนั้นเลยเหรอ มันหักมันหักเองหรือว่าตั้งใจเจาะ
มันมันเปาะพี่
มันเปาะ
ใช่ นี่ผมเจาะตรงนี้ใช่
ตรงไหน
ใช่ ตามตัวแค่นั้นครับ
อืมอืม
ไม่ไม่มีอะไรมากพี่รถคันนี้เอาไว้เป็นขับ
เว้นๆนะ
ใช้พี่ล่างถนน
ส่วนท่อเออไฮไลท์ท่อสวย
ท่อเป็น ท่อของพี่เอก ซอยเจ็ดครับ
เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับเอกท่อซิง
เฮ้ยแต่คอนี่ สามสอง
ซ้ำซ่องใช่พี่ใช่พี่ซ้ำซ่อง
เป็นคอไล่เนาะ ไอ ไอตรงนี้น่าจะ
ซ้ำซ้ำแปดหรือไม่แน่ใจหรือหรือหรือไม่แน่ใจพี่
ไม่แน่ใจเนาะ
น่าใช่ครับน่าจะซ้ำแปดหรือสี่หนึ่งนี่ผมไม่แน่ จะขาด
อันนี้ แข้งไอครอบเครื่องขวาเป็นของอะไรเนี่ย
ข้างในพี่ในร้อยยี่ห้า
ของนายเนาะ
ใช่ครับ ยังไม่ได้เก็บเลยคุณ
แท้ป่ะครอบเครื่องแท้ป่ะ
แท้ครับพี่แท้
แท้เนาะ เราเบิกเองเลยเนาะหรือว่าได้มามือสอง
ติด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 รถมาพี่ใช่เขาบอกว่าแท้พวกมึงต้องแท้ตามที่เขา
อ๋อติดรถมา อืมตามนั้นใบเท่าไหร่ อันนี้
ตอนนี้สองพันเจ็ดครับ
สองพันเจ็ด
ใช่พี่
อันนี้อันนี้ผมว่าน่าจะผ่านร้านเลยอะ
ใช่แบบทางใบพี่
เออ กี่นิ้ววะเนี่ย แต่สามนิ้วอะครับครับหน่อย
ใช่ข้ามเหนือครับ อะไรมีไม่มาก
โอเคครับ
งบไม่ค่อยแพงมากคันนี้พี่
เออเน้นแต่ผมดูตรงแล้วเน้นแรงอะ
ใช้ผมอย่างนี้ดีกว่า
กับน้ำหนักเก้าสิบนะครับ จี พี เอส เท่าไหร่
ร้อยเจ็ดบวกพี่ ทำ
เฮ้ย
ทำมา
เอาวะ
เราไม่ได้ทำแบบจบไงผมหมายเข้าแก้งานได้ใช่ครับพี่
อืม เฮ้ยแต่ร้อยเจ็ดกับน้ำหนักเท่านี้ก็โอเคแล้วนะ
ใช่ครับพี่
เคยแช่เคยแช่ป่ะ
ยังยังไม่เคยแบบขี่แบบอย่างนั้นครับแต่ว่าแชร์มีมันโลเงี้ยเคยแชร์อยู่พี่
อืม
ใช่ครับพอกล้องมันตัด
อันนี้ปั๊มแท้ป่ะเนี่ย ปั๊ม
ป่าไม่แท้พี่
ปั๊มไม่แท้นะ
ใช่ครับ
แต่ก็อยู่เนาะ
อยู่พี่อยู่ดีเลยแหละ
พระเบรกได้เปลี่ยนป่ะ
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเนาะเออผมรีวิวหลายคนนะส่วนใหญ่ปั๊มเทียมเขาจะเปลี่ยนพระเบรก
ใช่ ใช่พี่เปลี่ยนเป็นของแท้
สตาร์ทฟังเลยดิ
ได้พี่ได้ได้ เครื่องยังเย็นอยู่ใช้น้ำมันยี่สิบ
อ๋อใช้ อี ยี่สิบด้วย
ใช่
พอแล้วพอแล้ว
ไหวอะ
ไปไหนไกลก็ต้องพก พกขวดดิ ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ใช่
เพราะ อียี่สิบ มันก็มีแต่ปั๊มที่เรารู้อยู่เนาะ
ใช่เป็นปตทเดียวเลยแต่บ้านไม่ค่อยมีอ่ะ
อืมปตทก็จะไม่โปรโมทแล้วนะเนี่ย อืมอ่ะทำไมใช้
<laughs>
อี ยี่สิบ อ่ะ
ทางร้านเขาไล่ให้พี่
เฮ้ยเออแล้วถามหน่อยดิมันมีปัญหาพวกเรื่องโอลินโอลิงปะเกะอะไรอย่างงี้ไหมเห็นเขาว่ามันกัด
ไม่แน่ใจนะพี่ใช่
เหรอแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่มีครับ
นานยังเนี่ยไล่ไล่มานานยังหรือว่าตั้งแต่ทำมาเลย
ตาตั้งแต่ทำมาเลยพี่
อืม
ประมาณครึ่งปีได้เลยพี่น่าจะใช่
โอ้ยงั้นสบายเลย
ใช่พี่
แล้วทำไมไม่ไล่แปดห้า เยอะไปอีก
อ่าเขาว่านมนุ่มมันต้องใช้เบอร์ใหญ่หรืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่แรกอยากได้อีประทะเหมือนกันพี่
อืม ครับครับ
ใช้กับสเต็ปนี้เข้ามันยาก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะก็ขอบคุณน้องต๊อบด้วยนะครับ
ครับพี่ได้ ขอบคุณนะครับ
วัยรุ่นล้อลอยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆคลิปนี้สวัสดีครับ เป็นไง สายเบาสายเบา นี่มี แอล อี ดี ด้วย
ใช่
เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรซีนอนดิ
ใช่ไหมใช่ใช่ติดครับติด
ติดไป
ติดปกติไปเลย เป็นรถ อะไรไม่ค่อยมีเน้นในเครื่องนี่พี่
ครับครับ ตึงๆอยู่นะ
ใช่ครับ
ได้อยู่